You go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำสังขยาชาไทยกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำชาไทย กะทิ นมสด นมข้นจืด นมข้นหวาน น้ำตาล ไข่ไก่ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ แป้งข้าวโพด แล้วก็เนยเค็มค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากใส่ส่วนผสมทั้งหมดเลยค่ะ ลงไปนะคะในชามผสมยกเว้นเนยนะคะ เนยเค็มค่ะ ชาไทย นมสด นมข้นจืด นมข้นหวาน น้ำกะทิค่ะ น้ำตาลทราย คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าหวานน้อยไปสามารถเติมน้ำตาลทรายเพิ่มได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ ฟ้าไม่ได้ใส่เกลือนะคะ สูตรนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเนยเค็มนะคะ ใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่ไข่แดงแล้วก็แป้งข้าวโพดตามลงไปนะคะ ไข่แดงเนี่ยเวลาที่เราตอกไข่เสร็จแล้วและแยกไข่แดงเนี่ยเราจะต้องแรปไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่มันจะกระด้างอะค่ะ มันโดนลมแล้วมันจะกระด้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแยกไข่ขาวกับไข่แดงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องแรปก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำไปกรองก่อนนะคะ สัก2รอบก่อนนะคะ ก่อนจะนำไปตุ๋นนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมของเรานะคะ ขึ้นตั้งไฟแล้วก็กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผ่านไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ปริมาณก็จะลดลงเหลือประมาณแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองค่ะ ความข้นกำลังดีเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เนยเค็มลงไปนะคะ คนให้ละลายนะคะ เนยเค็มนะคะจะช่วยให้รสชาตินะคะ กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ตัดหวานแล้วก็ตัวของเนื้อสังขยานะคะ จะมีความเงานะคะ สวยมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสังขยาชาไทย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ